ก็สวัสดีนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาแชร์วิธีการทำสคริปต์หรือทำบรรยายเสียงด้วย เอ ไอ นะครับสำหรับไปประกอบกับคอนเทนต์ต่างๆ หรือนำไปประกอบกับคอนเทนต์สำหรับการปักตะกร้าขายสินค้านั่นเองนะครับ สิ่งสำคัญเลยสามารถนะครับทำได้บนมือถือแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ อันนี้ผมก็จะเปิดตัวอย่างที่ผมทำให้ดูก่อนนะครับว่าคอนเทนต์ลักษณะนี้จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นคลิปเป็นช่องที่ผมทำเสียงบรรยายไว้นะครับเป็นอ่าอันนี้ก็จะเป็นช่องที่ผมทำไว้สำหรับแจกเสียงนะครับ แจกเสียงฟรี เห็นไหมฮะ แจกเสียงฟรีสำหรับคนที่อยากจะนำเสียง
เปลี่ยนมาใช้ที่นอนตัวใหม่ที่โคตรดี
ไปปักตะกร้านะครับ ก็จะเป็นเสียงสำหรับที่นอนขายที่นอน
นอนสบายจนไม่อยากลุกจากเตียง แก
เสียงสำหรับ
ปัญหาของเยอะแต่ไม่มีที่เก็บจะหมดไป
แนะนำชั้นวางของ นะครับ
ฉันมาพี่จ๋ามานี้เลยค่ะ
เสียงสำหรับ แนะนำโลชั่น
วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับที่ทำให้ผิวหอมนุ่มจนคนทัก
ประมาณนี้นะครับ โทนเสียงที่ผมใช้ก็จะเป็นโทนผู้หญิงนะครับเป็นแบบ
น้องคนนี้เลยค่ะ
เพื่อน
โลชั่นบำรุงผิวตัวใหม่
แนะนำเพื่อนนั่นเอง
ที่ใช้แล้ว love มาก
นะครับเป็นแบบเพื่อนแนะนำเพื่อน เวลาทำก็ง่ายมากนะครับวันนี้จะมาแชร์วิธีการให้ดูแบบฟรีๆ
เนื้อโลชั่นเขาดีมากจริง ๆนะพี่จ๋า บางเบามาก
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ทาปุ๊บ ซึมเข้าผิวปั๊บทันใจเลยค่ะ
โอเค
แต่บำรุงผิวได้แบบสุดยอด
ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปนะครับ เราก็ไปดูโปรแกรมที่เราจะใช้ก่อน สองโปรแกรมที่เราจะใช้วันนี้นั่นก็คือแอป Gemini เอ ไอ นะครับ อันที่สองก็คือ Google เอ ไอ Studio นะครับ เหมือนตัวอย่างในภาพเลยนะครับ ง่ายๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะไม่พาเข้าไปที่ขั้นตอนการล็อกอินการใช้งานนะ ก็คือเพื่อนๆที่ใช้ เอ ไอ ในการทำคอนเทนต์น่ะ ก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าเวลาที่เราจะใช้ เอ ไอ เนี่ย หรือใช้แอป เอ ไอ ต่างๆเนี่ย เราควรจะเตรียมอีเมล หรืออีเมลที่อยู่ในเครื่องเนี่ย เพื่อจะล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำสคริปต์นะครับทำเสียงพากย์เราก็ต้องมาทำสคริปต์ก่อนนะครับ เราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Gemini นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะกดถาม Gemini ได้เลยนะครับ เขียนคำสั่งพร้อมตามผมนะครับ สั้นๆนะครับช่วยเขียนสคริปต์นะครับ ช่วยเขียนสคริปต์พากย์เสียง พากย์เสียงนะครับพากย์เสียง เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราช่วยระบุเขานะครับ เป็นเสียงหญิงสมมติผู้หญิงแล้วกัน ผมไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงนะ เสียงหญิง แนะนำนะครับอะไรดี แนะนำเสื้อเสื้อ เสื้อยืดแล้วกัน ง่ายๆ ตัวอย่างเนาะ เสื้อยืดสีขาว โทนเอาความยาวก่อนนะครับ ความยาวที่เราต้องการระบุไปเลยนะครับ ความยาว ยี่สิบ วินาทีแล้วกัน สามสิบ ยาวหน่อย สามสิบ วินาที นะฮะ สามสิบ วินาที โทน เสียง แบบ เพื่อนแนะนำเพื่อน อ่า อันนี้โทนเสียงสำคัญนะครับ แบบเพื่อนแนะนำเพื่อน เพราะว่าสไตล์การ สไตล์การพากย์มันจะออกมาให้เราให้ดูแบบเป็นอัตลักษณ์ของ เหมือนมนุษย์มากขึ้นนะครับ โทนเสียงแบบเพื่อนแนะนำเพื่อนนะ หรือถ้าเกิดเป็นโทนอื่น นะครับ เราก็สามารถทำเป็นโทนอื่นได้ เดี๋ยวผมจะลองเจนตัวนี้ให้ให้ฟังก่อนนะครับ เป็นตัวอย่าง แล้วก็เราจะไปลองทำโทนอื่นกันนะครับ เพื่อนแนะนำเพื่อน วงเล็บนะครับ ขอ สคริปต์ แบบล้วนๆ และโทน แบบล้วนๆ ทำไมผมต้องบอกว่าแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องการให้สคริปต์และโทนเสียงมันแยกออกจากกันนะครับ เพื่อจะได้เราจะได้คัดลอกง่าย นั่นเองอ่ะผมกดแบบล้วนๆ แบบล้วนๆ โอเค แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็กดส่งได้เลย นะครับ เรากดส่งได้เลยให้ เอ ไอ เขา generate ขึ้นมา เห็นไหมฮะ เขาจะเขียนว่าโทนเสียงสดใสเป็นกันเอง มีจังหวะ จะโคนเหมือนคุยกับเพื่อน ไม่ต้องเกรงหรือเป็นทางการมากเห็นไหมมันก็จะแยกสคริปต์เห็นไหม เราจะได้สองส่วนนะครับ ก็คือส่วนด้านบนแล้วก็เป็นส่วนสคริปต์ความยาว สามสิบ วินาที นะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับ เราก็คัดลอก ส่วนไหนก็ได้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าโปรแกรมที่เราจะไปใช้เนี่ย มันเป็นโปรแกรมที่ต้องแยกเสียง แยกโทนเสียงกับสคริปต์พากย์จากกันนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็จะใช้การยุบหน้าจอตรงนี้ไปก่อน ผมยังไม่ได้คัดลอกเนาะ เราจะไปที่แอปที่ชื่อว่า Google เอ ไอ Studio สามารถใช้ผ่าน Google Chrome ก็ได้ หรือสามารถโหลดเป็นแอปมาก็ได้นะครับ เมื่อเราเราโหลดมาแล้ว เดี๋ยวเจอแบบนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไป อ่า เราคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ผมล็อกอินเข้ามาแล้ว มันจะเจอหน้านี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตมุมซ้ายบนมันจะมีคำว่าบ้านอยู่ เห็นไหมฮะ หรือเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะมีคำว่า home ให้เราคลิกเข้าไปบริเวณตรงคำว่าบ้านหรือ home นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับ สังเกตรูปไมค์นะฮะ ตรงนี้จะมีรูปไมค์ให้คลิกเข้าไปที่รูปไมค์ นะครับ มันก็เข้าสู่หน้าที่สร้างเสียงนั่นเองนะฮะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ มันจะมีให้ระบุว่า จะให้ เอ ไอ พากย์เสียงเป็นหนึ่งตัวละครหรือสองตัวละครนะครับ บริเวณมุมขวา ตรงนี้เห็นไหมฮะ แบบเสียงแบบลำโพงเดี่ยว ระบบเสียงหลายลำโพงเห็นไหมฮะ เราจะให้ตัวละครเนี่ยพากย์เสียงเดียว เราก็คลิกไปที่แบบเดี่ยวนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มา เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นหน้านี้มา พอขึ้นหน้านี้มาสังเกตตรงกลางมันจะมีคำว่านะครับคำแนะนำสไตล์เห็นไหมฮะคำแนะนำสไตล์ ตรงนี้คำแนะนำสไตล์แล้วก็ข้อความ ก็หมายความว่าคำแนะนำสไตล์เนี่ยคือโทนเสียงที่จะให้ตัวละครบรรยายนะครับ ก็คืออัตลักษณ์ของเสียงนั่นเอง อันคำว่าข้อความหมายความว่าสคริปต์นะครับ ที่จะให้เขาพากย์นะครับ เราก็ไปเลย เราลบตัวนี้ก่อน เราลบตัวบนที่เป็นภาษาอังกฤษออกก่อนนะ ลบนะครับ หลังจากนั้นเราย่อหน้ากลับไปที่ Gemini ของเรานะครับ ไปเลือกโทนมาก่อนนะครับ เห็นไหมโทนมันจะอยู่ข้างบน โทนสดใส อ่า เนี่ยผมคัดลอกแค่นี้นะครับ เมื่อคัดลอกแล้วนะครับ กลับไปที่หน้านี้ เอามาวางนะฮะ เราจะได้โทนเสียงละคำว่าข้อความเราก็ไปกลับไปที่จังหวะนะครับ เห็นไหมมันจะมีตั้งแต่เวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไปจนถึง ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ก็กดคัดลอกได้เลย เราไม่ต้องคัดลอกทั้งหมดนะครับ เราเอาถึง ศูนย์จุดสามศูนย์ นะ ผมคัดลอกใหม่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ จนถึง ศูนย์จุดสามศูนย์ เห็นไหม กดคัดลอกนะครับ ผมกดคัดลอกแล้ว เมื่อคัดลอกก็ไปที่หน้า Google เอ ไอ Studio นะครับ ก็นำมาวาง เห็นไหมฮะ เราจะได้สองส่วน ก็คือส่วนบนจะเป็นสไตล์ ส่วนล่างก็จะเป็นสคริปต์นะครับสำหรับให้ เอ ไอ พากย์ ทีนี้การที่เราจะเป็นตัวละครเมื่อเราเจนเป็นเสียงผู้หญิงมาคำว่าพูดเนี่ยคำพูดบางประโยคมันก็จะลงท้ายด้วยคำว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเจนเสียงให้ตัวละครเป็นผู้ชายมันก็ลงท้ายด้วยครับใช่ไหมฮะ ฉะนั้นการเลือกตัวละครมันจะมีจุดที่เราเลือกนะครับ มันจะมีคำว่าเสียงด้านขวาตรงนี้นะครับ เราคลิกลูกศรเข้าไป มันจะมี อ่าเขาเรียกว่าตัวละครเยอะแยะเลย เราสามารถกดฟังก่อนก็ได้นะครับ ว่าเราจะเอาเสียงไหน ก็คือกดเครื่องหมาย play นะครับ อ่ะ
Ready to build something awesome today?
มันก็จะขึ้นนะผมปิดเสียงไว้
Ready to build something awesome today?
อ่ะลองฟังดู เสียงผู้หญิง อันที่ สอง
Got a project in mind?
อ่ะเสียง ผู้ชายอันที่สาม
What do you want to explore?
เสียง ผู้ชายอัน
Ready to make something amazing?
ที่สี่ อ่ะเสียงที่สี่ เสียงผู้หญิง เราชอบเสียงไหนเราก็เลือกดูนะครับ เมื่อเราชอบแล้วปกติผมใช้เนี่ยผมจะใช้ตัวสุดท้ายนะครับ ผมชอบเสียงตัว สุดท้าย
What idea do you want to bring to life?
อ่ะผมชอบเสียงตัวสุดท้ายใช่ไหมฮะ ผมก็กดไปที่ชื่อเขาเลย คลิกปุ๊บนะครับ พอคลิกชื่อเขาแล้วนะครับ ก็จะได้เสียงได้อ่าสไตล์ได้สคริปต์เรียบร้อย เราเลื่อนขึ้นมาด้านล่างจะมีคำว่าวิ่งหรือ run ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราคลิกด้านล่างเลยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งที เขาก็จะทำการประเมินประมวลผลแล้วก็ generate เสียงให้เรา รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเขาจะขึ้นเครื่องหมาย play ให้เราเล่นฟังเสียงดูนะครับ อ่ะ รอสักครู่ ถ้าเกิดเราได้เสียงมาแล้วเราไม่ชอบ หรือเขาอ่านแบบไม่ชัดเจนนะครับ เราสามารถกลับไปแก้เสียงได้
ไอเทมลับมา
มาแล้ว
คือเสื้อยืดสีขาวตัวนี้เลย ตอนแรกก็คิดว่าเสื้อขาวปกติปะ แต่ไม่ใช่เว้ย เนี่ยดูดิ ผ้าเขาหนากำลังดี ไม่บางจนเห็นทะลุ แล้วทรงคือจึ้งมาก ใส่แล้วดูผอมเฉยเลย จะ match กับยีนส์หรือใส่ blazer ทับก็คือรอดหมด ที่สำคัญนะ
อืม
ซักกี่รอบคอก็ไม่ย้วย สีก็ยังขาวจั๊วะเหมือนเพิ่งแกะห่อ
เห็นไหมฮะ เสียงมันโอเคมากนะครับในการบรรยายนะครับ ก็คือมีการวางจังหวะที่ดี มีการแบบใช้โทนเสียงขึ้นลงสูงต่ำได้เหมือนแบบเป็นธรรมชาติในการบรรยายนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ชอบเราก็สามารถกดนะครับ มันจะมีปุ่มวิ่งเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาเรากดใหม่ได้เลย ให้มันเปลี่ยนให้เร็วขึ้น ซึ่งเราไม่สามารถระบุได้นะครับ ว่าจะให้มันเร็วหรือช้าหรือพูด เพราะว่าเราคุมสไตล์โทนไปแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับ เอ ไอ จะประเมิน อาจจะประมวลผลมานั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราอยากจะแก้ข้อมูลข้างบน แก้ประโยคเราสามารถแตะที่ข้อความ แล้วก็ใส่ข้อความเพิ่มได้ หรือลบข้อความได้ แล้วค่อยสร้างใหม่นะครับ อ่า อันนี้ผมไม่สร้างแล้วผมพอใจแล้ว เมื่อเราอยากจะนำออกไปใช้งานนะครับ เราจะเห็นเครื่องหมายจุดไข่ปลาข้างๆลำโพงด้านล่างนะฮะ เราคลิกเข้าไปเลย มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดไปนะครับ เขากำลังดาวน์โหลด แล้วมันไปอยู่ที่แกลเลอรี่ของไฟล์ในมือถือของเรา อ่ะ ในเครื่องผมก็จะอยู่ที่ไฟล์ส่วนตัว เห็นไหมฮะ มันก็จะมาแล้ว พอมาแล้ว เราสำคัญเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเลยนะครับ เราต้องคลิกเข้าไปหาเขาหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเพิ่มเติมนะครับ สำหรับผมนะ กดเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อนะครับ เสียงพากย์เสื้อยืด อ่าทำไมผมต้องทำแบบนี้รู้ไหมครับ เพราะว่าการที่เราให้มันเป็นขึ้นตัวภาษาอังกฤษอ่ะ บางทีเราเวลาเราไปตัดต่อแล้วนำเสียงเข้าไปเราหาไม่เจอ เราจะเลยเราเลยจำเป็นจะต้องตั้งชื่อไว้นะครับ ตั้งชื่อไว้เมื่อเวลาเราไปเข้าโปรแกรมตัดต่อเนี่ย เวลาเราดึงไฟล์เสียงเนี่ย มันจะได้เจอว่า อ๋อ เสียงตัวเนี้ยมันเป็นเสียงเสื้อยืดนะครับ อ่ะ โอเค เห็นไหม เราก็ได้เสียงมาแล้ว เรามากดฟังตรงนี้ก็ได้นะครับ
แก ฉันไปเจอไอเทมลับมา คือเสื้อยืดสีขาวตัวนี้เลย
อ่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าเสื้อขาวปกติ
เห็นไหมฮะ โอเค เราได้เสียงหนึ่งเสียง เราก็นำไปตัดต่อร่วมกับ คลิปของเราหรือคอนเทนต์ที่เราทำขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เราย้อนกลับมานะครับ เมื่อเราทำคอนเทนต์ขายสินค้าและเราอยากจะทำคอนเทนต์แบบแนวอื่นบ้าง เป็นสคริปต์พากย์เสียงแนวอื่นบ้าง พอดแคสต์ได้ไหม สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ทำแบบบทบรรยายแบบ เขาเรียกว่าสารคดีได้ไหมก็ได้เหมือนเดียวกัน มันอยู่ที่การที่เราคุมโทน อันนี้ผมจะลองทำเป็นแบบพอดแคสต์ให้ดูนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราจะทำพอดแคสต์ใช่ไหมฮะ อ่าเราก็เริ่มใหม่เลย กดแชทใหม่ที่ Gemini นะครับ เราอยู่ที่โปรแกรม Gemini นะ เราสั่งเลยช่วยเขียนนะครับ สคริปต์พอดแคสต์อ่ะพอดแคสต์เรื่องความลับจักรวาลอ่าสมมุตินะครับ จักรวาลเขียนยังไงจักรวาลอ่ะความลับจักรวาลอ่าบรรยายโดยผู้ชายก็ได้ เสียงผู้ชายก็ได้นะครับ ไม่ต้องสั่งละเอียดมากนะครับ เสียงชายอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้ เอ ไอ เขารู้ว่าเป็นเสียงชาย ความยาวอ่าสามนาที เนี่ยมันจะมันจะสำคัญตรงนี้นะครับ ความยาวสามนาทีโทนเสียงอ่าโทนเสียง แบบพอดแคสต์เอออันนี้คือสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเป็นเราต้องการให้เป็นโทนเสียงอะไร เราแนะนำและโทนเสียงเราจะวิเคราะห์จากไหน เราวิเคราะห์จากการที่เราฟังเสียงในสื่อมีเดีย สมมุติโทนเสียงอ่าโฆษณา โทนเสียงบรรยายข่าว โทนเสียงภาคกีฬานะครับ ให้ใส่ไปตามตามนั้นนะครับ เดี๋ยว เอ ไอ เขาจะประมวลผลเองว่าคุณต้องการโทนเสียงแบบไหน อันนี้ผมใช้โทนเสียงแบบพอดแคสต์อย่าลืมวงเล็บนะฮะ ขอสคริปต์ล้วนๆล้วนๆอ่ะและล้วนๆและสไตล์สไตล์โทนเสียง โทนเสียงล้วนๆอ่าผมต้องการแบบนี้นะครับ ผมต้องการให้มันแยกออกจากกันนะครับ เพื่อผมจะได้ทำงานง่ายอ่ะผมก็กดส่ง ช่วยเขียนสคริปต์พอดแคสต์เรื่องความลับจักรวาลนะครับ ผมไม่รู้พิมพ์ถูกหรือเปล่าอ่ามาแล้วเขาเขียนว่าสไตล์โทนเสียง voice style โทนเสียงนุ่มลึกอบอุ่นมีความลึกลับเห็นไหมฮะจังหวะการพูดเนิบนาบในช่วงต้นเพื่อให้คนฟังปรับอารมณ์ระดับเสียงใช้เสียงในลำคอเห็นไหมตัว Gemini เขาจะประเมินสิ่งที่เราต้องการไปเห็นไหมฮะมันก็จะมีบทผู้ดำเนินรายการเห็นไหมตั้งแต่แรกเลยเสียงประกอบดนตรีเสียงสังเคราะห์ลอยคลอเบาๆนะครับอ่ะผมจะเอาตั้งแต่คำว่าผู้ดำเนินรายการ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าสคริปต์ตัวนี้มันจะมีเห็นไหมฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองศูนย์ มันจะมีเสียงดนตรีประกอบแนวนะครับ ก็คือให้เสียงมีเสียงดนตรีบอกด้วย ตรงนี้บางทีเมื่อไหร่ที่เรา Copy ไปนะครับ บางทีไปเข้าโปรแกรม Google เอ ไอ Studio เนี่ย ไอตัว เอ ไอ มันอาจจะอ่านด้วย นึกออกไหมฮะ มันอาจจะอ่านด้วย แต่ผมไม่แน่ใจนะ บางครั้งมันก็อ่าน บางครั้งมันก็ไม่อ่าน ฉะนั้นผมเนี่ย ผมได้โทนเสียงด้านบนมาแล้ว สไตล์เสียงมาแล้ว แต่ไอตัวสคริปต์เนี่ยผมไม่แน่ใจ ผมจะ Copy ตัวนี้นะครับ Copy ตัวนี้ สามนาทีตัวเนี้ย ให้เขาแยกมาเป็นโทนเสียงอย่างเดียว ไอ้แบบ อ่า แยกมาเป็นสคริปต์ล้วนๆนะฮะ ผมกลัวเขาแบบอ่าน อ่านเครื่องหมายวงเล็บด้วยไง บางครั้งมันก็ไม่อ่านนะ บางครั้งมันก็อ่าน อ่ะ ปิดท้าย ผมคัดลอกตัวนี้แล้วก็วางลง แล้วก็บอกเขาว่าขอสคริปต์ล้วนๆ อ่ะ ผมต้องการให้เป็น เทคล้วนๆเลย ไม่ต้องมีลำดับ ไม่ต้องมีตัวเลข ไม่ต้องมีอะไรนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมาแบบล้วนๆ ฉะนั้นเราจะได้สคริปต์พากย์แล้ว สอง เราก็จะได้สไตล์พากย์อยู่ด้านบนใช่ไหมฮะ เนี่ยสไตล์พากย์นะครับ เวลาเรา generate ตัวสคริปต์ที่มีความยาวมากๆนะครับ เอ ไอ ก็จะใช้เวลาประมวลผลมากนะครับ ฉะนั้นก็ต้องรอ อ่ะ เราไปทำกันลองดู ก่อนอื่นเราไปที่ไหนครับ ไปที่ตัวโปรแกรม Google เหมือนเดิม Google เอ ไอ Studio เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ อ่ะ นี่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ นี่ปิด ปิดนะฮะ ปิดไม่ไปนะฮะ อ่ะ ปิดแล้วนะครับ ให้เราเข้ารูปบ้านนะครับ จำไว้เสมอเข้ารูปคำว่าบ้านนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายที่เป็นไมโครโฟนนะครับ แล้วก็กด ถ้าเกิดต้องการให้สองเสียงก็กดสองนะครับ อันนี้ผมต้องการเสียงเดียวกดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่สไตล์โทนไป เมื่อกี้เราได้มาใช่ไหม แต่เรายังไม่คัดลอกนะครับ เราก็มาลบตัวนี้ก่อน พอลบเสร็จนะครับ เรากลับไปที่หน้า Gemini นะครับ เลือกโทนเสียงมาก่อนเลย คัดลอก อ่ะ เราได้โทนเสียงแล้ว นำมาวาง อ่ะ ต่อไปกลับไปที่สคริปต์นะครับ สคริปต์ สคริปต์ อ่ะ เราเอาแบบล้วนๆ เห็นไหมฮะ ที่ผมสร้างใหม่เมื่อสักครู่ เริ่มจากคำว่าคุณเคยแหงนมองฟ้า เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเขาจะอ่านให้เรา อันนี้ผมก็จะเอาไปลงช่องนี้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำพอดแคสต์เพื่อแบบบางทีเราอยากจะทำเป็นของตัวเองไว้ฟังอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถทำได้ หรือจะทำไว้แบบไปลง YouTube เพื่ออ่าเป็นพอดแคสต์ฟังก่อนนอน พอดแคสต์ฟังตอนเช้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ประกอบกับเนื้อหาอื่นๆที่เราสามารถสร้างสรรค์หรืออาจจะเป็นถ่ายทำมาได้นะครับ โอเค เมื่อเราได้คัดลอกมาแล้ว เราก็ไปวางในข้อความเห็นไหมฮะ เราต้องอ่านด้วยนะครับ ไม่ใช่เราคัดลอกมาแล้วเราก็วางแล้วก็ทำเลยบางจังหวะเขาจะบอกว่า นี่คือความลับของจักรวาลกับผมชื่อ เห็นไหมฮะ กับผมชื่อให้ใส่ชื่อชื่อเรา เราไม่เอาตรงนี้นะครับ เราความลับของจักรวาลก็พอ เราไม่ต้องอ้างอิงตัวเรานะครับ เพราะเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ เอ ไอ เป็นคนทำทั้งหมด เนาะโอเค ก็จบแล้วตรงนี้ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือกสไตล์เสียง อ่ะมาเลือกโทนโทนตัวละครนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ อยากได้แบบ ไหน
Got a project in mind? Got a project in mind?
ส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวละครรองจากสุดท้าย ถ้าผู้หญิงผมจะใช้ตัวสุดท้ายใช่ไหม ถ้าเป็นผู้ชายผมจะใช้ตัวรองจากสุดท้าย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าผมฟังแล้วมันโอเคในการทำเสียงนะฮะสำหรับผมนะ คนอื่นก็สามารถเลือกได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเสียงตัว ถ้าเป็นแบบบรรยายสารคดีอ่ะผมจะชอบใช้นายชื่อว่าโคลอนหรืออะไรสักอย่างในนี้นะครับ เพราะว่าเขาเสียงเขาจะออกแบบ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เสียงนุ่มเหมาะกับการบรรยายสารคดีนะฮะ ฉะนั้นเราก็ต้องลองลอง generate ดูแล้วก็ฟังฟังดูนะครับ โอเค ผมได้ทุกอย่างแล้ว ผมกดวิ่งเลยหรือ run เลยนะครับ ให้เขา generate เสียง รอสักครู่หนึ่งครับ ความยาวของสคริปต์มันยาว การ generate ก็ใช้เวลานานขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าครึ่งนาทีหนึ่งนาทีอาจจะน้อยหน่อย แต่ถ้าเกิดความยาวอ่า generate ไปความยาวแบบสามนาทีขึ้นไปอาจใช้เวลานานนะครับ แล้วถ้าเกิดมีเพื่อนถามว่านะครับ ผมตอบไปก่อนนะ มีเพื่อนถามว่าสามารถ generate ได้ยาวสุดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งที่ผม test มานะครับ ผมลองสั่งไปเนี่ย ยาวสุดไม่เกินประมาณเจ็ดนาทีนะครับเจ็ดนาที แต่ว่าบางทีเรา generate ไปความยาวมันบอกว่าสั่งไอตัว Gemini ว่าให้ความยาวสิบ สิบนาทีอย่างเงี้ย อยู่ๆไอตัว เอ ไอ มัน generate มา มันก็ตัดสคริปต์ไปณช่วงเวลานั้นเจ็ดนาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดทำแบบไม่พลาดเลย ไม่ให้พลาดนะครับ ควรทำอยู่ที่ความยาวประมาณห้านาที ถ้าเกิดทำพอดแคสต์แบบหลายนาทีอ่ะประมาณชั่วโมงหรือสามสิบนาทีอย่างเงี้ยนะครับ ควรจะแบ่งเป็นช่วงนะครับ ให้ เอ ไอ gen ช่วงละห้านาที แบ่งบทอ่านเป็นช่วงละห้านาทีนะครับ แต่ขอบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดให้ เอ ไอ ทำเสียงน่ะ น้ำเสียงนะครับ น้ำเสียงจะไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ผมจะใช้วิธีการอยู่ในห้องเดิม แล้วก็เปลี่ยนสคริปต์ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะออกมาคล้ายคลึง แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนเดิม แม้กระทั่งเราอะวางสคริปต์ตัวนี้ลงไปใช่ไหมฮะ แล้ว เราไม่พอใจเสียงนี้ เราไม่พอใจที่เขาอ่านมารอบแรก เราไปให้เขา gen ใหม่ ก็คือกดวิ่งใหม่ กด run ใหม่เนี่ย เขาก็ gen น้ำเสียงออกมาได้ไม่เหมือนเดิมฮะ น้อยที่เขาจะ gen ออกมาได้เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นเวลาเราทำพอดแคสต์หรือเราลองไปฟังอยู่ในช่อง หรือช่องผมก็ได้นะครับ ไปฟังดูถ้าเป็นความยาวเกินห้านาทีเนี่ย
แหงนมองท้องฟ้าในคืนที่มืดที่สุด
มันก็จะกลายเป็นแบบ
แล้วรู้สึกไหมครับว่า
เหมือนแบบเสียงไม่เหมือนกันช่วงจังหวะห้านาที
จักรวาลกำลังจ้องมองเรากลับ
อ่ะมาแล้ว
จ้องมองเรากลับมา
นะฮะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณเดินทางข้ามแสงสว่าง ไปสู่ความมืดมิดที่เต็มไปด้วยคำถาม นี่คือ ความลับจักรวาล เรามักจะคิดว่าเรารู้จักจักรวาลดีพอสมควรแล้ว เรามีกล้องโทรทรรศน์เจมส์เวบบ์ที่มองเห็นย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของกาลเวลา เรามีแผนที่ดาราจักรนับล้าน แต่เชื่อไหมครับว่าทั้งหมดที่เราเห็น ดวงดาว กาแล็กซี่ หรือแม้แต่
อ่ะ พอเราได้แบบนี้นะครับ เสียงสังเกตว่าเสียงเห็นไหมพอเราเปลี่ยนโทนเป็นการทำพอดแคสต์เนี่ย เสียงเขาก็จะพูดเหมือนคนที่แบบบรรยายเสียงให้เราฟังนะครับ หรือถ้าเกิดแบบว่าเราต้องการให้เขาแบบบรรยายเรื่องธรรมะบรรยายอย่างเงี้ย เราสามารถสั่ง คุมโทนไปตั้งแต่ตัว Gemini เลยว่าเป็นบทบรรยายเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว Gemini เนี่ยก็จะไปวิเคราะห์ ว่าพอดแคสต์ที่มีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาใช้น้ำเสียงหรือใช้สไตล์การอ่านแบบไหน มันจะเป็นการที่ทำให้เขาเนี่ยคุมโทนเสียงให้เราได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเราได้เราก็เอาคลิปแบบนี้ไปต่อต่อต่อกันนะครับ ก็คือสามารถเจนได้สูงสุดที่ผมทำนะเจ็ดนาที แต่ว่าผมไม่แนะนำหรอก ผมแนะนำให้ทำความยาวประมาณ สมมติว่าเพื่อนๆอยากจะทำพอดแคสต์สัก อ่า หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงถ้าแบ่งช่วงห้านาทีไปใช่ไหม มันจะเป็นกี่ช่วงอ่ะสิบช่วงไหม ผมแนะนำให้แบ่งช่วงเป็นห้านาทีนะครับห้านาทีต่อหนึ่งการอ่านนะครับ สมมุติผมเวลาผมสั่งเนี่ย ผมจะสั่ง เอ ไอ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ ย้อนกลับมาที่ Gemini ถ้าเกิดเราต้องการทำคอนเทนต์พอดแคสต์ความยาวสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ว่าอีกตัว Google เอ ไอ Studio มันไม่สามารถที่จะทำสคริปต์แบบยาวแบบนั้นได้ ไม่ไม่สามารถอ่านได้ มันอ่านได้สูงสุดเนี่ย ผมว่าไม่เกินห้านาทีเนี่ยโอเค ฉะนั้นเวลาเราสั่งก็คือ อ่า ช่วยเขียนพอดแคสต์ อ่า ช่วยเขียน สคริปต์พอดแคสต์ นะครับ เรื่อง อ่าสมมุติความลับจักรวาลเหมือนเดิม จักรวาล จักรวาล อ่าความยาว หนึ่งชั่วโมง สมมุตินะฮะ หนึ่งชั่วโมง โดย แบ่ง โดยแบ่งสคริปต์ โดยแบ่งสคริปต์ เป็นช่วง เป็นช่วงช่วงช่วงละห้านาที นาที อ่า วงเล็บพร้อม โทน โทนพอดแคสต์ อ่า ประมาณนี้ นะครับ พอได้คิด ตัวมือถือผมมันชอบสะกดให้นะครับ อ่า พอดแคสต์ นะครับ พอดแคสต์ ชายนะครับวงเล็บชายไปด้วย ให้เขารู้ตัวละครนะครับ พร้อมโทนพอดแคสต์ วงเล็บขอ สคริปต์ ล้วนๆ สคริปต์และโทน และโทนพากย์เสียง โทนเสียง ล้วนๆอ่ะ ก็คือต้องบอกให้เขาแบ่งนะครับว่าเป็นช่วงห้านาทีนะครับแล้วก็ มันก็จะเขาก็จะทำให้นะครับว่าเป็นเรื่อง หนึ่งเรื่องความยาวหนึ่งชั่วโมงเขาจะแบ่งให้เลยช่วงที่หนึ่งเห็นไหมฮะ ช่วงที่หนึ่งห้านาที ช่วงที่สอง ช่วงที่สาม เห็นไหมฮะช่วงที่สี่ ช่วงที่ห้าช่วงที่หกเห็นไหมฮะ ฉะนั้นเวลาเราคัดลอกเราก็คัดลอกแค่เป็นช่วงไปไปวางนะครับ เป็นช่วงไปวาง มีทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด สิบสองช่วง สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสองสคริปต์เห็นไหมฮะ เราก็จะมีสิบสองสคริปต์ ในการบรรยายพร้อมโทน เห็นไหมฮะ พร้อมโทนด้านบนอ่านี่ไม่ได้เขียนโทนมา อ๋อนี่ไง ช่วงที่หนึ่งโทนนุ่มลึกเห็นไหมฮะเราต้อง copy โทนตัวนี้แยกไปนะครับ แล้วก็สคริปต์ช่วงที่หนึ่งสคริปต์ช่วงที่สอง ก็คือพอเราวิธีที่ผมทำก็คือผม copy โทนไปวางนะครับ copy สคริปต์ช่วงที่หนึ่งไปวางพอได้เสียงช่วงที่หนึ่งเสร็จปุ๊บผมดาวน์โหลดออกมานะครับแล้วก็ลบ keyword ออก copy สคริปต์ช่วงที่สองไปวางแล้วก็กด run ทำแบบนี้จนครบนะครับถึงจะได้เสียง เสียงอาจจะไม่เหมือนกันทุกช่วงนะครับแต่ว่ามันได้ความยาวแต่ว่า น้ำเสียงอาจจะไม่ได้แบบ ไม่เหมือนเลย เพราะว่าเราคุมตัวละครคุมโทนไว้อยู่แล้ว มันอาจจะคล้ายคลึงแต่ว่ามีน้ำหนักของเสียงที่แบบเพี้ยนๆนิดหน่อยนั่นเองแต่ก็ยังฟังได้อยู่นั่นเองอันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้ นะครับคอนเทนต์เนี้ยก็คือทำมาเผื่อเพื่อนๆนั่นเองที่แบบจะ เขาเรียกว่าอยากจะทำเสียงบรรยายด้วยตัวเองแบบอาจจะติดข้อจำกัดบางอย่างนะครับ ไม่สามารถทำเสียงหรือพูดเสียงได้ หรือพากย์เสียงไม่เป็นก็ใช้วิธีนี้ในการทำนั่นเองนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับการ ทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็คือทำเอา เอ ไอ มาใช้ในการสร้าง คอนเทนต์ต่างๆ เพื่อไปต่อยอดในไม่ว่ากิจกรรมธุรกิจตัวเอง หรือเป็นกิจกรรมของการเรียนการศึกษา หรือเอาไปต่อยอดในการหารายได้เสริมในช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ